กดนะ
กดแล้วครับ
สวัสดีครับผม Jack ที ดับเบิลยู Channel วันนี้ก็ได้มาพักที่ วัด ผาเกิ้ง นะครับ ก็จะขึ้นไป แล้วมาเจอกับเณร น้อยสองลูก บวชฤดูร้อนของ ที่วัดผาเกิ้งที่นี่เป็นธรรมยุทธ์นะครับ ก็คือบ้านเกิดเก่าที่ผมเคยมาอยู่เล็กๆตั้งสมัยเป็นเด็กตอนเรียน ประถม ผมก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ คือไม่ได้อาศัยข้าวหลวงตาที่นี่ ผมก็ได้กลับมา ที่เคยอยู่ เคยบิณฑบาตเคยกินข้าวก้นบาตรที่นี่ นี่ผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ ก็ขอบคุณมากกับ สถานที่ผม ได้มาสมัยเป็นเด็ก ได้มาอยู่วัดนี่ได้มานอนนี่ คือ ผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ดีใจ ก็อยากมากราบหลวงตากราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ที่ผมเคยอยู่ที่นี่ สมัยตอนที่ผมเรียนประถม คือบ้านดงคำน้อย คือจริงๆก็ทำไร่ มันสำปะหลังแล้วก็มันพร้าวที่นี่นะครับวิถีชีวิตของคน บ้านนอก ก็ที่นี่เป็นที่ พูดง่ายๆว่า เราเติบโตจากที่นี่ นี่คือบรรยากาศที่บ้าน ที่ผม สมัยเป็นเด็กผมอยู่ที่นี่ สิบสองปีก่อนที่จะ ย้ายเข้ากรุงย้ายที่กรุงเทพเดี๋ยวจะเล่าเรื่อง ผม ตอนต่อไปให้ เอฟ ซี ฟังฟัง แล้วว่า แจ็ค เกิดจากที่ไหน บ้านอยู่ไหนอะไรอย่างนี้ครับผมอันนี้คือที่ผม สมัย ประถมครับประถมสมัยเรียนประถม และแม่ก็มาค้าขายที่บ้านดงคำน้อย นี่ผมก็ได้มา ต้องขอบคุณอบตที่นี่ด้วยนะครับ ที่ได้มา บอกพี่น้องเรื่องสมัครงาน ของแคนคอม แล้วก็ได้นอนได้พักที่นี่ เราจะเดินทางต่อไป ที่หนองมะแดงครับจุดนั้นคือหนองมะแดง จุดนั้นผมจะได้เดินทางต่อ เดี๋ยวผมได้ไหว้พระ ที่นี่ก่อนคือ บะพูดง่ายบ้านเกิดผม นะฮะบ้านเกิดผมที่นี่ ผมจะขอ ไหว้พระก่อนนะครับ
ไปออกลากออก
สำหรับ เอฟ ซี หรือ ท่านที่สมัครงานหรือโทรหาผมก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ตอบคอมเมนต์ช้าทุกๆอำเภอในอีสาน เร็วๆนี้มีข่าวดีเจ้านายผม คุณไก่นะครับ บอกว่าจะ ให้เปิดสาขาที่โคราชนะครับ เราอีสานและภาคเหนือจะได้ติดต่อผมง่ายๆ นี่เป็นข่าวดีมากๆนะครับ เมื่อวานนี้คุณไก่ ให้บอกว่า จะมีสาขาที่โคราช นะครับ อี พี นี้ก็จะจบไว้สั้นๆแค่นี้แล้วก็ จะให้เณรน้อยช่วยแผน รอบๆให้ดูว่าบรรยากาศบ้านเกิดผมเป็นยังไงนะครับ อันเลยนะครับ
ลงไปใต้ ข้างล่างนะ อันนี้เป็นบันไดลง <laughs> เป็นได้สี ค่อยย่าง ย่าง เออโอ้ย <laughs> โอ้ย ทางชันเลยครับ เดี๋ยวบ้านเกิด ไปแล้ว ท้องฟ้าแจ่มใส มีบ้าน หลังเล็กๆ ชมป่า อืม
ทางเขา แล้วก็บรรยากาศ ที่นี่ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับแปดนาทียัง
หกครับ
เอาหกโอเคพอละ ลองดูกด stop เลย